สวัสดีครับนะครับเพจคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องสมาชิกชาวเครื่องเสียงทุกทุกท่าน นะครับจะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 14 เนาะนะครับ14 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับกับสินค้าหลายตัวเลยวันนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของเดือนธันวากันแล้ว นะครับก็วันที่ 20 น่าจะ ได้จัดส่งของเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี นะครับ Power Amp ไว้ใช้งานในช่วงของเทศกาลปีใหม่ นะครับผมก็สามารถเลือกรับชมกันได้เลยนะครับถูกใจค่อยซื้อนะครับไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องสมาชิกนะครับกดติดตามกันด้วยเด้อนะครับทางเพจไม่ว่าจะเป็นทางเพจเนาะนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งหรือว่าจะเป็น YouTube นะครับที่ท่านกำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมนะครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มที่สินค้า ตัวแรกกันเลยนะครับเป็นสินค้าจากแบรนด์ของโรเยน นะครับโรเยนตัวนี้เป็นโรเยนรุ่น L 1800 นะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่า ยังสวยนะครับมีด้านหลังนะครับผมเราเก็บสีให้นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับเก็บสีให้เพื่อความสวยงามเนาะนะครับตัวนี้นะครับสามารถขับ 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับ 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับวัตต์ไม่เยอะ นะครับหรือว่าจะเป็นโครงหล่อที่วัตต์ไม่เยอะนะครับย้ำนะครับ650 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับได้ channel ละ 2 ดอกนะครับขับกลางก็ได้นะครับขับเบสก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตระกูลนี้นะครับโรเยนนะครับรุ่น L1800 Power Amp ขนาด 3U นะครับน้ำหนักก็น่าจะมีเกือบ 30 กิโลได้เนาะนะครับเป็นหม้อแปลง นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับด้านหลังรุ่นนี้นะครับในส่วนของภาคสัญญาณ Input นะครับ จะมีเป็น XLR แล้วก็ Jack Phone นะครับแล้วก็มี switch mode ให้ นะครับเลือกใช้งานได้ตามความสะดวกได้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายสัญญาณลำโพงนะครับดำแดงมีนะครับ Speakon มีนะครับครบเลยนะครับราคาแท่นนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 7,390 บาทเท่านั้นนะครับ 7,390 บาทนะครับถึกทนแน่นอนนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมให้ชมแล้วกันไส้ในเนาะนะครับ นี่เลยครับไส้ในเดิมๆสวยๆนะครับคาปาเดิมนะครับหม้อเดิม นะครับมีบอร์ด balance พัดลมเดิมนะครับอะไรต่างๆยังคงเป็นอะไรเดิมนะครับสำหรับตัว L1800 ตัวนี้นะครับอ่ะ นะครับ 7,390 บาทนะครับราคานี้นะครับผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลย นะครับ มาในส่วนของตัวที่2นะครับตัวที่2จะเป็น Power Amp จากค่ายดีค่ายดัง นะครับวาเทคนะครับหลายท่านเห็นหน้าเห็นตาแล้วคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับตัวนี้เป็นวาเทค นะครับเป็นสวิตช์เลื่อนรุ่นใหม่ นะครับตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้วนะครับช่องละ 2 ดอกถึง 3 ดอก นะครับถ้าแน่นๆเลยนะครับโครงปั๊มนะครับโครงหล่อ channel ละ 2 ดอกนะครับแบบอิ่มๆยาวๆนะครับสภาพสวย นะครับแท่นนี้สภาพสวยนะครับ นี่ครับสติกเกอร์บริษัทนะครับวอเทคนะครับผมยังอยู่นะครับตัวนี้ราคา 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 14,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับสภาพสวย นะครับตัวนี้เป็น switching Class AB นะครับน้ำหนักจะ ประมาณน่าจะ 10 กว่ากิโลนะครับ 17-18 โลได้ นะครับเป็น switching นะครับตัวนี้นะครับ 1,450 บาท 1,450 บาทไว้ดีไหม 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยเด้อนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงนะครับในส่วนของ power amp นะครับ switching อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น switching นะครับจากค่ายเทคโนนะครับรุ่น MA 10,000 นะครับตัวนี้ก็เป็นค่ายดีค่ายดังจากขอนแก่น นะครับเป็น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้นะครับขับได้ทั้งเบสแล้วก็กลางแหลมนะครับ18 นิ้วโครงปั๊มโครงหล่อนะครับ channel ละ 2 ดอกนะครับเล่นได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 4 แท่นด้วยกันนะครับราคานะครับราคา 7,900 บาทต่อแท่นนะครับ 7,900 บาทต่อแท่นนะครับก็ถือว่าสภาพยังโอเคนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับสำหรับ เทคโนหมื่นนะครับ4แท่นนี้นะครับผมใครที่ ชอบของเบานะครับย้ายสะดวกนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับเทคโนMA หมื่นนะครับหลายท่านบอกว่าถ้าพังแล้วนะครับจะซ่อมที่ไหนมีศูนย์ไหมนะครับเข้าไปใน Google เลยนะครับแล้วก็พิมพ์เลยนะครับเทคโนหมื่นนะครับข้อมูลเยอะแยะมากมาย นะครับเป็นแอมบริษัทเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสเปคก็ เหมือนกันกับตระกูล SAE นะครับไม่ว่าจะเป็น SAE PKM 10 หรือว่าจะเป็นในส่วนของ TX นะครับตระกูล TX นะครับเหมือนกันเลยนะครับใครที่สนใจก็นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ 7,900 บาท เท่านั้นนะครับมาในส่วนของ cross นะครับนี่นะครับ NTS นะครับที่จริงก็มีเจ้าหนึ่งนะครับที่บอกให้หาให้ นะครับแต่ตอนนี้ผม จำเฟซไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็โทรติดต่อกลับมาแล้วกันเนาะนะครับเบอร์โทรผมก็จะขึ้นให้อยู่ที่ปกคลิปนะครับ NTS รุ่น 234XL นะครับตัวนี้เป็น cross 3 ทาง นะครับซึ่งสามารถนะครับเล่น 2 ทางได้ นะครับเสียงดีครับผมในเกรดเดียวกันนะครับราคาเดียวกันนะครับบอกเลยว่า NTS ไม่ผิดหวัง นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าของ วันนี้นะครับใครชื่นชอบตัวไหนนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่านะครับใครที่มี power amp เก่านะครับ เก่าไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ อาจจะเป็น power amp ที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่สภาพก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ อยากแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนตีเทิร์นให้กับสมาชิกเรานะครับ ราคาไปกันได้นะครับ รับหมดนะครับ พี่น้องครับ รับหมดเลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวยังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวให้ชมสินค้าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น mix นะครับ mix โปรยูโรเทคนะครับ รุ่น MG 120 XU นะครับ ตัวนี้ เสียงดีมาก เอฟเฟกแท้นะครับ สภาพ 95% นะครับ สภาพ 95%ตัวนี้ผมใช้เอง นะครับ เอฟเฟกแท้นะครับ มีหลายเบอร์ให้เลือกกันนะครับ สภาพสวยเสียงดี ตัวนี้นะครับผม 4,200 บาท รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 4,200 บาท รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดหนึ่งเด้อนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของโน้ตบุ๊กพร้อมโปรเจกต์โซน่านะครับคาราโอเกะนะครับ ตอนนี้ก็ยัง นะครับมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับ ผมก็รีบสั่งจองเข้ามากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถึง เดี๋ยวขนส่งจะหยุดก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวขนส่งหยุดก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยเด้อนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ พี่น้องที่กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นช่องทางเพจเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับ ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับใครสนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันเด้อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้หน้าจอนะครับ คลิปนี้จากลากันไปนะครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ